โอแว่นใหญ่ครับล้มเส้นเอ็นหัวไหล่ขาดเลยนะกำลังใจก็เต็มเปี่ยมครับ เมื่อนักร้องหนุ่มนะคุณแว่นใหญ่โอฬารชูใจ อดีตสมาชิก Room 39 ครับ โพสต์รูปภาพนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล โดยหัวไหล่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากการล้มครับทำให้เอ็นหัวไหล่เนี่ยขาดนะจึงต้องเข้ารับการรักษาตัวโดยการผ่าตัด และไม่สามารถตอบข้อความบุคคลสำคัญ หรือบุคคลที่รู้จักได้ครับ
ในขณะเดียวกันครับพี่โอเองก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับแคปชั่นอธิบายถึงสาเหตุที่ไม่สามารถตอบข้อความได้ครับ พร้อมทั้งขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับที่ส่งมอบให้อย่างล้นหลาม ก็ได้เผยนะครับว่า ล้มเส้นเอ็นหัวไหล่ขาดผ่าตัดเรียบร้อยครับ ขอบคุณทีมแพทย์และพยาบาลที่ดูแลผมเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณกระเช้าเยี่ยมจากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกความห่วงใยขอโทษที่ไม่ได้ตอบข้อความครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ